สบายดีพี่น้อง พาทุกคนมาเที่ยวอีกหนึ่ง castle แต่ว่า castle นี่แม่น castle ที่ว่ามันเก่าเลยกะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเพราะว่าข่อยก็บ่ทันฮู้ว่าสิชื่อแนวใดเพราะว่า <laughs> อ่านชื่อยากยาก อันนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกพี่น้องจะเป็น castle แบบนี้เลยเนาะ castle ที่ว่ามันถูกทำลายมาตั้งแต่คราวสงครามยังเป็นพี่น้องแต่เขาจะเก็บอนุสรณ์ให้ทุกคนมาเยี่ยมยามนะให้ทุกคนมาเขามาเบิ่งมาชมสินะพี่น้องแต่ก็เข้าไปเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นแบบใดแท้เนาะตอนนี้ก็คือถ้าคุณสามีเพิ่นเอารถมาจอด รายการจังสิไปซื้อ ticket อะจังสิเข้าไปเบิ่งพี่น้องแต่ฝนแต่พี่น้องอากาศสามารถบ่เป็นใจแท้เด้ออกเฮือนก็บ่ถึกมื้อพี่น้องฝนตกฝนรินเนาะแต่ว่าเฮ็ดจังได๋ความว่ามันอยากมาพี่น้อง มันได้มาแล้วก็ต้องไปให้มันคุ้มค่าตกอยู่แต่ว่าก็ตกบ่แห้งดอกพี่น้องก็พอได้แบบว่ายิ้มๆยับๆไปซื่อๆนั่นล่ะ เข้ามาทางในแล้วพี่น้องก็จะเป็นแบบนี้ ticket คนหนึ่ง ห้าพาวเก้าสิบพี่น้องห้าพาวเก้าสิบพีเกือบสิบสองปอนด์นะสองคนพี่น้อง ก็ถือว่าถือกว่าตัวเก่าพี่น้อง ถือกว่าตัวตัวที่ข่อยไปตัวนั้น แต่ว่าตัวนั้นมันใหญ่แฮงพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะ ฝนมันก็ตกพี่น้องเมื่อก่อนมันเป็นจังซี่พี่น้องนี่ เมื่อก่อนเป็น castle แบบนี้เนาะ castle บักใหญ่ๆเลยแหละพี่น้องแต่ว่ามันผ่านสงครามผ่านขบผ่านหลายศตวรรษมาพี่น้องมันก็เกิดมีความเสียหายมีความเก่าแก่ยังมันก็สิเริ่มพังทลายเปลี่ยนสภาพไปพี่น้องแต่ว่านี่ พี่น้องได้เข้ามาทางใน ตัวนี้มันจะเน้นเป็นฟาร์มแล้วก็อย่างวิววิวฟาร์มแกะฟาร์มงัวพี่น้อง แล้วก็จะมีห้วยน้ำ แต่เสียดายพี่น้องเอ้ย เสียดายเพนอากาศมันบ่เป็นใจน่ะล่ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเสียดายหยังดอก คันว่าอากาศมันเป็นใจสิเห็นฟาร์มงามกว่านี้เลยพี่น้องโซนนั้นโซนเขาบาเล่พี่น้องฟาร์มเขาบาเล่เขาจะป้อ เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องปะ เข้าไปเบิ่งนำกัน Honey, is the good view, you know, if the sun out, oh, it's quite good view. You see the farm, you know. Over there is the barley farm, sheep farm or cow farm or over there. And then the river too. Oh. โอ้เจอ นี่พี่น้อง โอ้ย ฝนตก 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 อันนี้อาจจะเป็นโซนที่เขาจะอธิบายบอกพี่น้อง อีหยังสักอย่างนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อ่านเอาเด้อผู้ใดอ่านได้เด้อ ส่วนข่อยก็มีแต่พาจุกจะมาเบิ่งทิวทัศน์ธรรมศาสตร์บ้านเมืองเขาซื่อๆสถานที่ซื่อๆพี่น้องแต่ข่อยบ่ได้เน้นแบบ ความรู้ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์อีหยังพี่น้อง นี่ ทางนั้น บรรยากาศ ไปพี่น้อง อันนี้เขาเฮ็ดเป็นทางให้เขาไป ย่างลิ้นอยู่พี่น้องเขาไปย่างอยู่ โอ้ยฝน แต่ระวังได้พี่น้อง มันมันมื่น โอ้คุณพี่น้อง โอ้จะเบิ่งทางที่ขึ้นปาจิโทว้าวจังไดจังไดสิขึ้นไปไหนจะอีบ่วินหัวปะโทบ่โอ้ it's good view พี่น้องว้านี่เด้สามารถลงไปลุ่มได้แต่บ่พี่น้องค่อยสิขึ้นไปเทิงขึ้นไปถ่ายวิวมุมสูงให้หมู่เจ้าได้เบิ่งนำกันพี่น้องมึงหนึ่งสองสามสี่ห้าข้อยสินับกันได้หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ามาฮอดนี่แม่นสิบเก้าพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นสิบเก้าขันมาฮอดนี่ครึ่งทางแล้วพี่น้องแต่ว่าเนี่ยก็เห็นวิวฝั่งนั้นพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ให้เราเข้าไปโซนนี้เด้มันมีขึ้นแท้ไปอีกสิบเก้าขันพี่น้องโอ้สาวสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เอ้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามสิบหกพี่น้องสามสิบหกขันโอ้ขึ้นมานี่ก็สูงเติบเลยพี่น้องโอ้ฮัลโหล Honey I'm here <laughs> ป้าพี่น้องเนี่ยแต่ว่าเขาขึ้นไปบ่ได้พี่น้องบ่อนนี้เขาจะล็อก เขาจะบ่ให้เราขึ้น มันอาจจะบ่ปลอดภัยแล้วเขาจะบ่ให้ขึ้นพี่น้องสรุปก็คือหยุดแค่ตรงนี้ ขึ้นไปต่อบ่ได้พี่น้องขึ้นไปต่อบ่ได้เนี่ยเพราะว่าเขาจะบ่ให้ขึ้นเนาะกับความปลอดภัยของผู้มาเล่นมาเที่ยวเองว้าพี่น้องเนี่ยนี่พี่น้องอันนี้คันไดที่ว่ายางขึ้นมา มันจะเป็นหมุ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 นขึ้นมาแบบนี้เลยพี่น้อง พอมาฮอดก็สิเห็นวิวมุมสูงประมาณนี้พี่น้อง ไปต่อบ่ได้แล้วจ้า เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้ขึ้นไปต่อแล้ว เขาเจ้าตันทางแบบรอยบ่ให้เขาเข้าไปพอสนั้นมีอีกโซนหนึ่งทุกคน โซนหนึ่งก็เห็นเขาจะขึ้นไปเบิ่งหอดยอดยอดทุบหลอดยังเขาเอิ้นเขินยังก่อน rooftop เออพี่น้องไอ้สันดาดฟ้าเขินเออโอเคนั่นแหละไปเบิ่งนำกันเนาะตอนนี้คือลงก่อนพี่น้องลงไปไปเบิ่งโอ้บรรยากาศ
It would have been full of water at one point.
พี่น้องเอ้ยจะเบิ่งวิวทิวทัศน์หันมากงามๆแต่เสียว่าหมอกมาบดมาบังเบิดพี่น้องจะเบิ่งเห็นฟาร์มแกะฟาร์มวัวนี่ทางนั้นก็เป็นในเมืองเขาพี่น้องรถเที่ยวรถแล่นอยู่อันนี้เป็นขัวสะพานพี่น้องนั่นเป็นหอคอยอยู่ท่ากลางน้ำพุ่นพี่น้องนี่แต่ว่ามันเก่าละนี่ เขาจะมีอันเป็นประวัติศาสตร์ที่เขาเจ้าเขียนปาไว้ What they used to
Ship.
ship oh
That's what it used to look like.
Oh yeah, to park the ship พี่น้อง บอนนี่ไม่เป็นบอนที่ว่าอัน เขาขุดคลองไปให้มันจอดจอดจอดเฮือนะพี่น้อง เห็นบ่ เมื่อก่อน castle castle มันใหญ่มันก็สิมีพวก ท่าเฮือ เป็นของเขาเจ้าเองแต่เป็นของ castle เองแต่ว่า castle มันก็ จะไม่ใส่ร้ายค่ะคือ castle อยู่แถวนี้พี่น้องแล้วก็มีแต่ castle ใหญ่ๆใหญ่ๆเด้แต่มันหากสิถึกทำลายไปแล้วฝุ่นพี่น้องเห็นบ่ทุ่งฝากนั้น ปลายมือเขาสีเห็นดิ อันก็ castle กันพี่น้องเด้ เบิ่งขอยสีให้บ่จะเบิ่ง ข่อยซูมให้เจ้าหมู่เจ้าเบิ่ง เห็นบ่ เห็นทุ่งวิวปิวแวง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 อยู่หั่น ก็ castle คือกัน อ้อมหอบ castle มาฝากนี่ ก็จะเป็นฝากนี้พี่น้อง อันนั้นนี่พี่น้องอันนั้นนะแม่นไฮเวย์ บ้านเฮากระเจิญทางด่วนนั่นล่ะพี่น้อง ไฮเวย์ ไฮบาง ไฮเวย์หรือว่าอัน มอเตอร์เวย์ฮันนี่ England they call motorway like uh, America they call highway.
Yeah.
Yeah, but ภาษาลาวภาษาไทยกับทางด่วนนั่นล่ะพี่น้อง Motorway motorway American I don't know who American who เข้าไปนำกันพี่น้องไป บรรยากาศฝนตกตกตก ฝนตกก็บ่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับเฮาสองคนเลยจ้ะพี่น้อง ก็แน่ว่าคนไม่อยากมาเนาะเอา ไปบัดนี้ขึ้นไปเบิ่ง rooftop นำกันพี่น้องมันมีจุดให้เฮาขึ้นไปเบิ่งวิวอยู่พี่น้องไปไปเบิ่งนำกัน ไปพี่น้องขึ้นไปนำกัน ขึ้นไปเบิ่งคาช ขึ้นไปเบิ่งวิวทาง เทิง เพราะว่าโซนก่อนที่ว่าขึ้นไปแล้วมัน เขาจะบ่ให้ขึ้นไป rooftop แต่ว่าตอนนี้สามารถขึ้นไป rooftop ได้ อันนี้ไป come on here, just be careful because it's the rain, we need to be careful.
ฝนตก
Yes, ฝนตก Oh, I don't know, you know Lao word too.
ฝนตกใหญ่
ฝนตกใหญ่ฝนตกหลายแม่น <laughs> ผัวข่อยฝนตกใหญ่ว่าซั่น เดี๋ยวฝนตกหลายเผื่อฝนตกใหญ่ Oh, honey, you see that you can go into
Oh yeah.
go up to, but we don't go there, right?
Huh?
We don't go there, right?
I don't know. We haven't been up there yet.
No, we had to be up there.
This quite a wet. Be careful, okay?
You be careful.
Hang on.
Uh-huh.
Okay. I'm trying to. Oh, yeah, you see the good view. Yeah. Huh? Oh, you see that there? A lot of house. Even it's not good view, but yeah, not good weather, but you gonna see the view. เนี่ยพี่น้องอ๋อนี่พี่น้อง บรรยากาศทางเทิงทางเทิงหมูยอก็จะเห็นแบบนี้แหละบรรยากาศโอเคอยู่พี่น้องคุ้มค่าที่ได้มาก็ถือว่าได้เห็น สมชื่อว่ามาหลินมาเที่ยวได้พี่น้องก็คุ้มค่ามันมาได้หลินได้เที่ยวได้เบิ่งเต็มตาสองตาเนาะเราเห็นในโทรทัศน์เห็นในทีวีเห็นในนี่ก็โอเคอยู่พี่น้องแต่ว่าถ้าเราได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองก็เป็นแอบเป็นอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องก็คือว่าเออ คนอื่นถามมาโอ้ยขวัญได้ไปมาแล้วอ่ะซานอย่างหน่อยเขาเจ้ามีอีหยังมาเหมาเขาก็โอ้พอได้เหมาเขาได้เพราะว่าเขาก็เคยไปคือกัน บรรยากาศทั้งเทิงก็โอเคได้พี่น้องถือว่างามอยู่พี่น้องอันก็จะเป็นบ้านเฮือนของประชาชนนะพี่น้องบ้านเฮือนของชาวเวลก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องนี่แม่พี่น้องวิวทิวทัศน์ธรรมศาสตร์ช่วงฝนตกก็เป็นอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพาหมู่เจ้าเบิ่งนำกัน castle แห่งนี้เนาะสำหรับชื่อของ castle ถ้าไผอยากมานะพี่น้องข่อยจะเขียนไว้บนหน้าจอดิพี่น้องให้หมู่เจ้าอ่านเองแล้วก็เอาไป search เองเนาะพี่น้องเพราะว่าหยังมันสิง่ายถ้าให้ข่อยออกเสียงข่อยย้านข่อยออกเสียงผิดข่อยก็เลยบ่อยากออกเสียงชื่อของ castle พี่น้อง <laughs> ก็อยากออกเสียงผิดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิพาทุกคนมาเบิ่ง castle แห่งนี้ก็จบส่ำนี้แหล้วพี่น้องเพราะว่าหยังบ่อยากเฮ็ดคลิปที่ยาวเกินไปนะหมู่เจ้าสิน่าเบื่อเกินไปแต่ว่าถ้าไผอยากเบิ่งไผที่ได้มาเวลก็บ่ควรพลาดเนาะสถานที่แห่งนี้อีกหนึ่งสถานที่ที่ข่อยอยากแนะนำให้หมู่เจ้ามาเพราะว่าการที่เฮาโอ้จะเบิ่งพี่น้องบอกไปว่ามาก็เห็นนกพี่น้องก็สิซูมให้หมู่เจ้าเบิ่งจูจี้สวีทเสวิร์ดกันอยู่นี่พี่น้อง Look at that เบิ่งพี่น้องโอ้ยมันสวีทกันเซ้ยอยู่อยู่เทิง castle พี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะฝากทุกคนช่วยกดติดตามให้แน่พี่น้องว่าสิพาทุกคนไปไสแน่เพอข่อยสิอยู่เวลอีกหนึ่งอาทิตย์เพราะสั่นข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเที่ยวเนาะและก็ไผที่มีแผนสิมาเวลก็เบิ่งคลิปนี้ไว้บางทีหมู่เจ้าอาจจะมีทางเลือกเบิ่งคลิปนี้ไว้ว่าเออตัดสินใจสิมาบ่หรือบ่มาสินะพี่น้องก็สุดแล้วแต่หมู่เจ้าเนาะแต่ว่าให้หมู่เจ้าเขามาเบิ่งคลิปนี้ก่อนแล้วหมู่เจ้าจะตัดสินใจว่าโอเคอยากไปหรือบ่อยากไป แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนมานั่นแหละพี่น้องในเมื่อเฮาได้มาฮอดสถานที่แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเบิ่งนำกันเพราะว่าการที่เฮาเบิ่งจากอ่าทางออนไลน์ออนไลน์นะเบิ่งจากคนอื่นเว้ามามันก็สิบ่คักส่ำเจ้าของมาเห็นด้วยตาตัวเองนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ไปก่อนจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย